รีวิวส่งงานนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบรรยากาศยามเย็นกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้มาส่งงานล้อยางใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ชุดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ดีนะครับ DI SF นะครับ ตัวนี้ด้านหน้ากว้าง 9.5 ด้านหลังกว้าง 10.5 นะครับ ตัวนี้คู่ยางนะครับ คู่ยางรถ X นะครับ รถ X 265 60 18 นะครับ ตัวนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีรับประกันให้ 90 วันนะครับ แตกบวมเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ 90 วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ โอ้โห ด้านหน้าอย่างลึกเลยนะครับ ตัวนี้ลึกลึกมากนะครับ ตัวนี้ ประมาณ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังตามมาดูนะครับ ด้านหลังเนาะ ด้านหลังก็จะเป็น 10.5 นะครับ ล้อกว้าง 10.5 ขนาดยางก็รถ X นะครับ ก็ขนาดเท่ากันกับด้านหน้านะครับ 265 60 18 นะครับ ดูล้อหลังนะครับ ล้อหลัง โอ้โห 5 นิ้วนะครับ ดูครับ ดู ลึกๆ สวยๆ เลยนะครับ บอกไว้เลยครับชุดนี้นะครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ มาที่นี่จ่ายเพียงนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับ 22,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 22,000 บาทครับ ก็เทิร์นล้อเดิมนะครับ เทิร์นล้อเดิมราคาลงอีกนะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกค้าเทิร์นล้อเดิมนะครับ เทิร์นล้อเดิมนะครับ เทิร์นล้อเดิม จ่ายเพียงครับ 12,000 บาทเท่านั้นเองครับ เทิร์นล้อเดิมจ่ายเพียง 12,000 บาทนะครับ ชุดนี้จ่าย 12,000 บาทครับ เดี๋ยวมาดูครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแถมอะไรกับชุดนี้ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมาดูครับ ก็มีครอบเบรกนะครับ ครอบเบรกหนึ่งคู่ ครอบดุมใน4ล้อเลยนะครับ น็อตสี 24 ตัวแล้วก็ปลอกกันสั่นนะครับปลอกกันสั่นชุบลมนะครับ ใส่ถ่วงให้ฟรีครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจแม็กยางครับอะไรซิ่งครับ ติดต่อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้นะครับ ก็สวยๆฉ่ำๆอย่างนี้จบเพียงครับกำเงินมาเพียงเทิร์นล้อเดิมจ่ายเพียงครับ 12,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ขายได้ยังไงราคานี้โคตรถูกเลยนะครับโคตรถูกเลยบอกไว้เลยครับ จ่ายเพียง 12,000 บาทนะชุดโปรโมชั่นนะครับชุดโปรโมชั่นที่นี่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขายจริงนะครับขายจริงนะครับขายจริงจบจริงครับราคาเบาๆแน่นอนครับก็ท่านใดที่สนใจแม็กยางก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ อยู่กับคุณลูกค้านะครับวิ่งมาใส่ล้อยางร้านเราเป็นไงบ้างครับมาสอบถามความรู้สึกหน่อยครับมาที่ร้านก้องล้อซิ่งวันนี้
ได้ครับได้ของที่ถูกใจครับถูกด้วยครับ
ถูกใจครับแถมครบไหมครับแถมครบไหมครับได้อะไรด้วยครับ
แถม กระเช้าแล้วก็ได้เสื้อเลยครับ
โอ้มาที่นี่กลับบ้านไปมีกระเช้าให้ไม่โดนด่าแน่นอนครับมาเปลี่ยนล้อยางร้านนี้ไม่โดนด่าแน่นอน
ถูกใจครับถูกใจ
<laughs> ก็ฝากกันด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแถมครบแน่นอนครับจบหล่อๆเลยนะครับ ฟังความรู้สึกจากลูกค้าไปนะครับวิ่งมาใส่ที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับก็กลับบ้านปีใหม่ก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับมาที่นี่จบให้หล่อๆแน่นอนวันนี้บรรยากาศก็จะมืดๆนิดนึงเนาะรีวิวตอนเย็นก็ยังไงก็ไม่ชัดเจนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ลูกค้ามากี่โมงกี่ยามจบให้ได้หมดนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามต่ออีกหนึ่งคันนะครับจอดอยู่หน้าร้านนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่า คิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ